สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปราณีแสนยากุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าหญิง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ตัดเย็บเสื้อผ้าค่ะ ทั้งชุดม้งแล้วก็ชุดไทย แล้วก็เป็นพวกชุดที่ประยุกต์ชุดม้งชุดไทยค่ะ แบรนด์ที่ทำตอนนี้ก็เป็นแบรนด์ของตัวเองชื่อว่า Ying Liu ค่ะ ที่มาก็คือเริ่มมาจากที่ว่าพ่อกับแม่เขาได้เปิดร้านขายผ้าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ขายเป็นพวกผ้าปักม้ง แล้วเราได้คลุกคลีอยู่กับการทำเสื้อผ้าม้งตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเราเห็นว่าแม่เขาได้ทำเป็นชุดม้ง แต่คือเขาไม่ได้ทำเป็นชุดม้งแฟชั่น หรือว่าชุดม้งที่มันเป็นยุคสมัยใหม่ แต่ว่าเขายังทำเป็นพวกเสื้อผ้าม้งที่มันเป็นพวก พวกชุดโบราณ หรือว่าพวกชุดที่จะมีความเป็นม้งโดยตรงอยู่ค่ะ แล้วพอเราจบม หก ปุ๊บ เขาได้ส่งให้เราไปเรียนในการตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งไปเรียนในโรงเรียนนิรันดร์รัฐธรรมรัฐสาขาเชียงใหม่ค่ะ แล้วเราก็เลยได้ไปเรียนเพื่อที่จะรับรู้วิธีการทำว่าเราทำเสื้อผ้าชุดไทยมันจะเป็นยังไง และเราก็เอามานำประยุกต์ให้เข้ากับผ้าปากม้งเพื่อที่มันจะได้มีความทันสมัยใหม่มากขึ้น ไม่ต้องให้มันเป็นแบบเดิม ให้มันเป็นแบบเดิมๆที่เราเคยทำมา แต่ว่าเพื่อเป็นการปรับเปลี่ยนในรูปแบบใหม่ขึ้นไปค่ะ เรา เราเริ่ม เริ่มจากตรงที่ว่าเรา เราเป็นคนม้งเนี่ยแหละค่ะ เราเลยได้นำผ้าปักม้งที่ในทุกรูปแบบทุกชนิดที่มันเป็นผ้าปักม้ง ทั้งผ้าปักมือ ผ้าสกรีน หรือไม่ก็ผ้าทุกอย่างเราพยายามที่จะมา อ่า ดัดแปลงหรือว่าให้มันประยุกต์เข้ากับชุด ชุดในยุคปัจจุบันที่ ที่เหมาะสำหรับใส่ทั้งคนไทย แล้วก็ใส่ได้สำหรับทั้งคนม้งค่ะ ความพิเศษและก็จุดเด่นของชุดนะคะ เราพยายามที่จะทำชุดม้งให้มันเป็นแนวชุดไทย แต่ว่าเราดูว่ามันเป็นชุดไทยค่ะ แต่เรายังเข้าใจถึงว่ามันเป็น มันเป็นชุดม้งค่ะ ก็คือเรา เราดูว่าชุดนี้มันเป็นชุดไทย แต่มันดูเป็นชุดม้ง ให้มันอยู่ในระหว่างกึ่งกลางของความเป็นชุดไทย และกึ่งกลางของความเป็นชุดม้ง แล้วเราสามารถที่จะใส่ได้ในทุกๆวัน แล้วก็สามารถใส่ไปงานนู้นงานนี้ได้ หรือว่าเราจะใส่ในการออกไปเดินเล่น ไปทำกิจวัตรประจำวัน หรือไม่ก็คือไปทำงาน สามารถใส่ไปทำงานได้ สามารถใส่ไปได้ทุกที่อะค่ะ จุดเด่นของเราคือเราพยายามที่จะดัดแปลงชุด แล้วก็ให้มันเกิดความทันสมัยใหม่ขึ้นมาค่ะ ชุดของทางร้านนะคะ เราจะมีหลากหลายรูปแบบก็คือจะมีชุดม้งโบราณ ชุดม้งที่เขาสามารถใส่ได้ทุกวันนะคะ เพื่อที่มันจะประยุกต์กับผ้าปักม้ง แล้วก็จะมีชุด ชุดม้งที่เป็นพวกชุดแนวราตรี แล้วก็ชุดแต่งงานที่มันสำหรับทำขึ้นพิเศษสำหรับลูกค้าที่เขาสั่งขึ้นมา แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นชุดม้งสไตล์แนวจีน ก็คือจะมี จะมีความเป็นกึ่งจีน แล้วก็กึ่งผ้า ผ้าปักม้งอะค่ะ คือ คือเราก็จะพยายามนำมาประยุกต์ด้วย เพราะว่า เอ่อ ลูกค้าทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเขา เขาจะมีความชื่นชอบชุดทางแนวจีนๆหน่อยหนึ่งค่ะ คือเราพยายามทำให้ ให้มันตอบโจทย์ในลักษณะของลูกค้า ให้ ให้มันครบถ้วนหลากหลายใน ในลูกค้าม้งค่ะ ถ้า ถ้าเป็นคนม้งเราจะเน้นทุกช่วงอายุเลยค่ะ เพราะว่า เด็กที่เขาเพิ่งเพิ่งเกิดหรือว่าเด็กที่เขากำลังเริ่มโตแม่เขาจะเป็นคนมาสั่งชุดให้มันจะเป็นพวกชุดแฟชั่นแล้วก็แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นที่เขาจะชื่นชอบในเสื้อผ้าของเราแล้วเขาจะมาสั่งเป็นเสื้อผ้าของเราค่ะแต่ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นมันจะมีลูกค้าที่เขาแต่งกายจะไม่เหมือนกันด้วยค่ะก็คือจะอยู่เป็นโซนของเขาไปก็คือถ้าถ้าเป็นโซนประเทศไทยเขาก็จะแต่งกายในอีกแบบนึงถ้าเป็นทางโซนของทางสหรัฐอเมริกาหรือว่ายุโรปพวกนั้นเขาก็จะแต่งแต่งเสื้อผ้าไปอีกแบบนึงค่ะชุดม้งที่เราพยายามดัดแปลงให้มันมีความทันสมัยนะคะความทันสมัยอย่างไรก็คือเราพยายามที่จะนำผ้าปักม้งมาทำให้ ให้มันมีความเป็นชุดที่ทันสมัยมากขึ้นที่มันไม่ได้เป็นพวกชุด ชุดในในแบบในแบบที่คนม้งเขาชอบใส่กันปกติก็คือเป็นพวกเสื้อเสื้อคลุมเป็นเสื้อคลุมหรือที่เราเรียกที่เราเรียกว่าเสื้อแม่บ้านนะคะ แต่ว่าเราพยายามที่จะให้มันยังอยู่ในทรงของความเป็นชุดม้งเหมือนเดิมแล้วก็เราก็จะใช้ผ้าปักทั้งหมดเลย เราก็ยังเน้นในเรื่องของด้านผ้าปักบางทีเราก็พยายามที่จะทำชุดให้มันเป็นชุดเหมือนคนไทยแต่ว่ามันยังมีความกลิ่นอายที่เราดูแล้วเรารู้เราเข้าใจว่ามันเป็นม้งเหมือนที่บอกอะค่ะว่าเราเห็นชุดนี้เป็นชุดไทยแต่มันมีกลิ่นอายที่ว่ามันเป็นม้งเราเราพยายามที่จะทำให้ชุดมันออกแนวเป็นประมาณแบบนี้ค่ะโควิดมันมันเป็นโรคระบาดที่ทำให้เศรษฐกิจมันชะลอตัวแล้วมันทำให้ร้านเราได้เกิดรับผลกระทบก็คือถ้าหากว่ามันมีโควิดปุ๊บปีใหม่ม้งมันก็จะหยุดปีใหม่ม้งก็คือเขาเขาจะไม่มีการจัดปีใหม่ม้งขึ้นแล้วทุกทุกๆปีก็คือเด็กวัยรุ่นเขาจะมาสั่งเป็นชุดม้งที่เขาสามารถใส่ไปเที่ยวงานปีใหม่ม้งได้ก็คือในทุกปีก็คือเขาจะพยายามใส่เสื้อผ้าไม่ให้ซ้ำเหมือนเดิมทุกปีที่เขาเคยใส่มา แล้วมันก็เลยทำให้ว่าผลกระทบในตอนนี้มันมันจะไม่มีลูกค้าที่เขามาสั่งเสื้อผ้าในแบบนั้นส่วนการจัดการที่เราพยายามปรับเปลี่ยนก็คือตอนนี้เราพยายามทำเสื้อผ้าที่มันสามารถใส่ได้ทุกวันมันไม่ใช่เป็นเสื้อผ้าที่เราต้องมาใส่ในเฉพาะในงานปีใหม่ม้งค่ะคือเป็นเสื้อผ้าที่เราสามารถใส่ได้ทั้งได้ทุกวันทั้งคนม้งและก็คนไทยค่ะ เพราะว่าผลกระทบโควิดมันจะทำให้มันเกิดการที่ว่าเราไม่ได้ออกไปอยู่ในกลุ่มกลุ่มกว้างอะไรแบบนี้ค่ะกลุ่มคนเยอะๆเราก็เลยต้องพยายามปรับตัวเข้าหามันค่ะ ในการขายตอนนี้ก็คือเราจะขายเป็นพวก เกาะอกคัดเต้าใส่จะขายรวมเป็นเอ่อเป็นเซตเลยก็ได้แล้วก็เราเราจะขายแต่ส่วนใหญ่ก็คือเราจะมีแบบเป็นของตัวเองแต่ว่าเราเราไม่ได้เจาะจงให้ลูกค้าต้องซื้อเฉพาะแบบของเราเท่านั้นแต่ว่าเราเน้นในการที่เรารับฟังความคิดของลูกค้าเพราะว่าลูกค้าทุกคนเขามีความชื่นชอบเป็นของตัวเองแล้วพอเขามีเสื้อผ้าที่เป็นของตัวเองปุ๊บเขาก็จะมาสอบถามเราว่าเราสามารถตัดแบบนี้ได้ไหมเราก็จะคิดคำนวณว่าทั้งหมดมันจะตกอยู่ที่ราคาเท่าไหร่พอเราตกลงเราดีลกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บลูกค้าเขาก็จะมาโอนเงินมัดจำค่าชุดไปก่อนแล้วพอเราทำเสร็จปุ๊บในเวลาที่เรากำหนดแล้วเราก็ส่งงานให้ลูกค้าเราต้องบอกลูกค้าว่าตอนนี้งานเสร็จหมดเรียบร้อยก็คือลูกค้าเขาก็โอนเงินมาแล้วเราก็ทำการส่งเสื้อผ้าไปให้ลูกค้าค่ะ ก็จะเป็นถ้าถ้าเป็นในช่วงที่มันจะเป็นปีใหม่ม้งใช่ไหมคะก็คือเราพยายามที่จะเปิดออเดอร์ในช่วง เดือนพฤษภาคม เริ่มต้นเดือนไปเลย ถ้าหากว่าของใครที่เขาเตรียมที่จะใส่ในชุดในในตอนปีใหม่ม้งก็คือเราพยายามค่อยๆทยอยวางตามคิวค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครที่เขาต้องการใช้ในช่วงก่อนหน้าที่จะปีใหม่ม้งก็คือเราก็จะเริ่มทำของคนนั้นไว้ก่อน แต่ว่าเราก็พยายามตามคิวไปเรื่อยๆว่าลูกค้าคนไหนชุดไหนที่เขาสำคัญก็คือเราก็จะเริ่มของคนนั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามไปด้วยลูกค้าที่เขาจะใส่ในช่วงช่วงปีใหม่ม้งแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าออเดอร์มันเริ่มเต็มเราก็จะเริ่มตัดออเดอร์ไปก่อน แล้วเราก็ค่อยมาเริ่มกันใหม่ในปีหน้าแบบนี้ค่ะ คือถ้าหากเรายังทำให้กับกลุ่มคนม้งธุรกิจเราก็จะยังอยู่ในในที่เดิม แต่ถ้าหากว่าเราสนใจที่อยากจะทำธุรกิจให้มันต่อยอดขึ้นไป คือเราอยากที่จะขายให้กับในคนไทย แล้วก็คนที่เขาไม่ได้เป็นคนไทยอะค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นกลุ่มที่เขาชื่นชอบในผ้าปักม้งหรือไม่ก็คือจะเป็นกลุ่มที่เขาชื่นชอบในสไตล์เสื้อผ้าที่เราทำออกมา เพราะว่ามันจะมีความแปลกใหม่คือคือเราพยายามที่จะทำให้ชุดทั้งหมดเนี่ยทุกคนเขาสามารถใส่ได้ทุกคนเขาชื่นชอบ แล้วก็คนที่เขาชอบในการแต่งตัวที่มันไม่ได้ซ้ำใครมันไม่ได้เหมือนกับใคร เพราะว่าเราเห็นเราจะเห็นได้ว่ากลุ่มมันจะมีหลายกลุ่มลูกค้ามากที่เขาชื่นชอบที่แบบว่าตัวเองไม่ต้องการที่ให้ตัวเองไปซ้ำกับใคร คือเราพยายามที่จะดัดแปลงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันไม่ต้องซ้ำกับของใคร เราเลยพยายามที่จะต่อยอดที่ว่าเราจะไม่ได้ขายให้เฉพาะแต่คนม้งต่อต่อไป คือเราจะขายให้กับกลุ่มในคนวงกว้างที่เขาไม่ได้เป็นคนม้ง ที่เขาจะเป็นคนคนต่างชาติคนไทยหรือไม่ก็คือเป็นเป็นกลุ่มคนที่เขาชื่นชอบในผ้าปักม้งเลยค่ะ ตอนนี้คือเราพยายามโฆษณาเสื้อผ้าของเราในทางในทาง TikTok แล้วก็เพจ Facebook ที่ชื่อว่า Ying Liu แล้วก็เราก็พยายามที่จะทำเป็นเพจเสื้อผ้า Official ในใน ไอ จี แต่ว่ามันยังเป็นช่องทางที่เรายังไม่ได้ไปเน้นในในเรื่องของด้านนั้นมากค่ะเพราะแต่คือมันจะมีพวกกลุ่มม้งอเมริกาเขาส่วนมากเขาก็จะเล่นในด้าน ไอ จี มากเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นการง่ายที่เราจะหารูป แล้วก็มันเป็นการง่ายที่เราจะหาข้อมูลค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทางเพจ Facebook ก็คือเราส่วนใหญ่เราจะไปเน้นตรงนั้นมากกว่า เพราะว่ามันมันสามารถที่จะเข้ามาได้หลากหลายรูปแบบ แต่ตอนนี้ก็พยายามเจาะเข้าไปตรงกลุ่มของลูกค้าคนม้งจีน เพราะว่าเขาไม่ได้ที่จะมาเล่นใน Facebook หรือไม่ก็คือเล่น Instagram แล้วก็เล่น TikTok ที่มันเป็นของไทยมาก เราก็เลยมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง WeChat เพราะว่า WeChat มันจะเป็นช่องทางที่คนจีนเขาสามารถเข้ามาเข้ามาได้ง่าย แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรากำลังลองศึกษาพยายามดูอยู่ค่ะว่า ถ้าถ้าการที่เราจะติดต่อสื่อสารกับพวกกลุ่มคนม้งจีนเนี่ยมันมันจะมีความยากง่ายขนาดไหน คือประเทศเขาจะเป็นการยากที่เขาจะเข้ามาทางประเทศเราอะค่ะ เราก็เลยพยายามที่ไปโฆษณาชุดเราในทาง WeChat แล้วก็คุยคุยกับกลุ่มเพื่อนคนม้งที่เขาเป็นม้งจีนอะค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็จะมีลูกลูกค้าคนม้งจีนหลายคนที่เราคุยกับเขาแล้วเอ่อเขาก็ชื่นชอบในเสื้อผ้าของเราค่ะ แต่เพียงแค่ว่าตอนนี้เรามีปัญหาในด้านแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือว่าเป็นการโอนเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะ คือคือเรายังไม่ได้เข้าใจในเรื่องนั้นมาก แต่ว่าถ้าเป็นของม้งอเมริกาหรือว่าเป็นของคนไทยพวกนี้ก็คือเราเราพอที่จะเข้าใจในการใช้รูปแบบการโอนเงิน หรือว่าเป็นการงานอะไรพวกเนี้ยค่ะ